สวัสดี โอ้โห สวัสดีสะดังเลยตอนนี้ครับยูเทิร์นรถกลับมาด้วยความตื่นเต้นมาก เนื่องจากเราเจออะไรเต้น
กุ้งเต้น
ๆลงไปดูครับ ลงไปดูครับ ลงไปดู ลงไปดู นี่ครับ ขายกุ้งเต้น เฮ้ยจริงเปล่า เดี๋ยวลงไปดูก่อน อ๋อ นึกว่า
ครับอันนี้มันเป็นจอมกุ้ง
อันนี้จอมกุ้ง เอาขึ้นไปฝากไอ้ทีมงานข้างบนด้วย
กินเป็นบ่ล่ะ
ไม่รู้ ซื้อไปฝาก
อันนี้ถุงเท่าไหร่ค่ะ
20 บาทครับ
แล้วกุ้งเต้นจับยังไงอ่ะ
นู่นอยู่ในกระชัง
อ๋ออยู่ในกระชังนู้น
ค่ะ
อ๋อกุ้งเต้นอยู่ในน้ำ
ครับเอา100เนาะ
ไปดูไปดูไปดู โอ้โหเฮ้ยสดจริง
อันนี้ที่เอาขึ้นไปดูดิ
อ๋อมีเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ปกติมันเป็นอะไรอะเป็น
ไหนตรงไหน
ครับ เป็นทุ่งนาสิพ่อ
ทุ่งนา
อ๋อ
ครับสดๆร้อนๆ
เปลี่ยนวิกฤตให้
สดๆร้อนๆโอ้โหให้ผมตามลงไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมให้ดู
ประมาณ40 กิโลยังเต้น
ผมจะขึ้นไปพาหัวหน้าคุณนะ
อยู่ไหนครับ
ไปมอหินขาว
มอหินขาว
40 กิโลแล้วมันยังเต้นอยู่อ่ะ
โอ้โหเนี่ยครับ
ไม่น่าแล้วมันจะได้ไม่ตาย
โอ้โหอันนี้ไปดักมาแล้วก็มาขังไว้ตรงนี้
ครับตาย
อันนี้
อันนี้100เนี่ย
อ๋อ
โอ้ยจุกอ่ะ สุดยอดพอ
พอไหม
พอแล้วพอแล้ว
พ่อแบ่งเป็นสองถุงบ่อนหรือที่ไหน
สีแดง
เดี๋ยวแบ่งให้
มันจะได้ไม่แน่นเกิน
ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไหนตรงไหนครับ
เนี่ยครับตรง
บ้าน
บ้านสิครับเป็นบ้านหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านสิ
ครับบ้านปกครองใต้ครับ
บ้านโป่งคลองใต้
ครับ
ตรงนี้ไม่ใช่บึงใช่ไหม
อันไหนครับ
ไม่ใช่บึงเนาะ
มันเป็นอ่างเก็บน้ำชลกาครับ
อ๋อเป็นท้ายอ่างอย่างเงี้ยเหรอ
ครับเป็นอ่างเก็บน้ำชลกาครับ
ปลานิลนี่ก็จะอันนี้เบอร์โทรตาเลยใช่ไหม
ครับครับ
ขายทุกวันเลยป่ะเนี่ย ช่วงนี้ขายทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นะครับเบอร์โทรบ้านอะไรนะชีลองใต้
โป่งคลองใต้
โป่งคลองใต้เส้นทางระหว่างห้วยต้อน ถนนชัยภูมิหนองบัวแดงลัดไปห้วยชันหลังราชภัฏชัยภูมินี่ครับนี่เขาข้างหลังเราก็คือภูแลนคานะโอ้ยนี่ครับจ่อมกับกุ้งเต้นสดสดสดจริงๆโอเคใครผ่านไปผ่านมาทางนี้แวะอุดหนุนคุณตาได้นะครับผมปลานิลก็มีกุ้งเต้นก็มีจ่อมกุ้งก็มีโอเคครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับตอนนี้เดินทางต่อครับผมเขาข้างหน้าเรานะเขาภูเลนคาอุทยานแห่งชาติตาดโตนแล้วก็ขึ้นไปปลายทางเราก็คือหมอหินขาววันนี้นะครับโอเคสำหรับเมื่อสักครู่นี้ใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะครับแวะได้เลยแวะได้เลยสดสดทุกวันนะท่านแต่ว่าปลานิลก็มีนะตัวละเป็นโลเลยโอเคไปละบ๊ายบาย